กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม เมื่อวานนี้พอเที่ยงกาเดินทางไปที่กันทรลักษ์ก็ได้คุยกันกับป้าแมวครับว่า ตัวเลขของปู่ศรีสุโธที่ป้าแมวจะจุดธูปเสี่ยงทายนั่นป้าแมวสิจุดมื้อใดป้าแมวก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเป็นตอนเย็นครับก็คือเว้าคือเคยเว้าง่ายๆคือเมื่อวานนี้เนาะครับเป็นตอนเย็นที่ป้าแมวจะจุด พอดีมื้อนี้พอเที่ยงก็ไปเดินทางไปที่อำเภอกันทรลักษ์ก็เลยจะสอบถามกับป้าแมวว่าตัวเลขที่ป้าแมวจุดธูปเสี่ยงทายได้ตัวใดเนาะเป็นหยังพอเที่ยงต้องไปติดตามตัวเลขธูปเสี่ยงทายของป้าแมว เพราะว่าแต่ก่อน ถัดไปประมาณ 2-3 งวดครับที่ป้าแมวยังบ่ได้เฮ็ดศาลให้ ปู่ศรีสุโธนั่นครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นเขามาหาแล้วบัดนี้เพิ่นก็จุดธูปได้เป็น860ซึ่งงวดนั้น หวยมันออก861ครับท่านผู้ชมถือว่าเฉียดไปแต้มเดียวเลข3ตัวเนาะ ฉะนั้นแล้วพอเที่ยงได้อยากเอามาติดตามมาฝากท่านผู้ชมแฟนช่อง เพื่อว่าไปเป็นแนวทางครับผมหรือว่าเลขที่พอเที่ยงจะไปติดตามว่าแมวเนี่ยอาจจะเป็นตัวเลขที่ท่านผู้ชมมีไว้อยู่แล้ว ก็อาจจะตัดสินใจง่ายขึ้นกว่าเก่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ฉะนั้นแล้วมื้อนี้บ่หลายยายห่างครับพอเที่ยงจะโทรไปถามกับป้าแมว โดยตรงเลยครับว่าจุดธูปมื้อคืนนี่ได้เป็นตัวใด ลองไปถาฟังเบิ่งนำกันครับแต่ว่าก่อนที่ไปฟังตัวเลขกับป้าแมวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสตาร์ดา channel ในเด้อครับท่านผู้ชมเนาะไปครับท่านผู้ชมไปฟังนำกันครับ เอาไม้ป้าหวัดดีครับหวัดดีครับ
ค่ะ
มาบอกมาสู่มาบอกสู่ มาบอกสู่ FC เพิ่นฟังแหน่ป้าแมวฝันว่าจังไดแหน่แม่เมื่อคืนนี่
อ้าวเพื่อไปจุดธูปอ้าวว้าวอ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ป้าแมวจุดธูปเสี่ยงทายกับปู่ศรีสุโธเมื่อคืนนี่แม่นบ่ครับเป็นเมื่อคืนแม่นบ่
แม่นค่ะแม่น
จุดประมาณ
พ่อจุดแล้วป้าก็เลยมานอนเนาะมันก็ประมาณจักไปจุดจักทุ่มครึ่งนี่ล่ะ
อ๋อทุ่มครึ่ง
ป้าก็เลยอธิษฐานว่าคัน สิให้ลูกหลานสร้างหอห้องให้นี่กะ คันบ่ถือก็บ่ได้สร้างเด้อป้าวางสิ
ครับ
เออ บ้านนี้ <laughs> นอนไปนอนมาแล้วมาฝัน เลขมันถืออยู่เพิ่นว่า เดี๋ยวมันจะถือเลขอันเพิ่นว่าจังซี่เอ้าป้าก็คิดว่ามันเป็นหยังล่ะแต่เฮาจุดไปก่อนน่ะเพิ่นก็ฮู้เด้
เพิ่นฮู้อยู่แม่นบ่ที่เฮามามื้อนั้นที่ว่าเอานาคน้อยมาขึ้นนั่นเพิ่นฮู้อยู่ได้เนาะป้าเนาะ
นาคน้อยมาขึ้นนั่นเพิ่นก็ฮู้คือกันเพิ่นฮู้เลย เพิ่นฮู้ เพิ่นก็ว่าอัน เลข086มันสิอันเพิ่นว่าจังซี่
โอ้
อันป้าแมวก็เลยว่าเนี่ยอันที่จุดนี่มันสิแม่นบ่ป้าก็เลยว่าคือจังอีหลีคือจังเว้านะ คือจังเว้ากันอีหลี
แน่
เราก็ว่า ว่าแน่หยัง
086 มันก็ตรงกันกับเลขปู่เจกให้นาคน้อยมื้อวานนี่ได้แม่นบ่ป้า
แม่นแม่นมันก็ตรงกัน
แต่ว่าเพิ่นว่ามันสิอั้นบ่
นาคน้อยก็ยังว่า อันมันตัวอ้าวแม่มันตัวเดียวกันตัวกับอันที่ไปเอาอยู่บ้านแม่เพิ่นว่าจั่งซี้มื้อนั้นเนาะ
ครับ
มื้อเอาแล้วนะ
ครับ
มันก็ว่าเออแม่นอยู่ป้าก็เลยว่า นี่ล่ะมันมาเปลี่ยนตรงมื้อคืนนี่ติล่ะมันเป็นจังไดล่ะ
โอ้เพิ่นว่า 086 นี่มันสิอั้น
มันสิอั้นมันสิได้เงินบ่เพิ่นว่าแต่มันก็มาติด8คือเก่าที่ละป้าจุดนั่นบาด
จุดใหม่แล้ว
จุดใหม่ได้865ติล่ะ
865
ป้าจุด
865ก็เพียงแต่เอาศูนย์ออกเนาะป้าเนาะเอาหามาแทนเนาะ
แม่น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 จังว่าป้าว่าเอ้ามันสิเป็นไปแนวนั้นบ่ป้าเลยว่า มันสิเป็นจังไดล่ะป้าว่าเอ้ามันสิเปลี่ยนไปแนวนี้บ่ป้าก็ว่า แต่มันก็ผิดตัวเดียวที่เอาหามาใส่เนาะ
ครับแม่น
แม่นบ่
แม่นอยู่
นั่นล่ะ ก็เป็นจังซั่นล่ะป้าก็ไป
มันสิเป็นจังซี่บ่ป้า
เป็นจังไดหึ
หรือว่า865หรือว่า895จังซี่บ่เหรอเพราะ6กับ
แม่
6กับ9ตัวเดียวกันแน่เนาะ
ก็ว่าคือกันคุณยาย270ก็เว้าคือบ่เรื่องเว้าเมื่อกี้นี่ล่ะ
แม่นบ่ป้าน้อย
มันจะกลับหัวค่ะ
โอ้เนาะ
9ระวัง6นะคะ
ท่านใดที่มัก865ก็อย่าลืม869นำเด้อโอ้8 895เนาะป้าเนาะ
แม่นบอกว่ามันถูกแน่
ครับ895 865 895
จ้า
แม่น
อืม
นั่นล่ะป้าก็ฝันได้แค่นั้นล่ะ ว่าเพิ่นมาว่าแบบนั้นล่ะ
โอ้คุณยายสอง
เพิ่นก็มาในหลัง
เอาว่า
เพิ่นมาในหลังที่ป้าเคยฝันเห็นนั่นล่ะ
เป็นผู้ชายแม่นบ่ครับ
แม่นแม่นแม่นใส่ชุดขาว
อืม
เป็นผู้เดียวนั่นล่ะ
เป็นผู้เดียวนั่นล่ะ <laughs> ป้าว่า
เป็นผู้เดียวนั่นล่ะ
ครับ
เออสิแม่นบ่แม่นป้าก็บ่ฮู้เด้อตัวนี้มันฝันไปแนวนั้นนะ
ก็ให้แค่เป็นแนวทางเนาะป้าเนาะเฮาก็ให้แค่เป็นแนวทางความฝันก็คือความฝันแต่ว่า งวดแต่ก่อนๆที่พันเอาเพิ่นขึ้นศาลนั่นก็ปรากฏว่าเพิ่นมาบอกอยู่ได้เนาะป้าเนาะงวดนั้นเป็น
เพิ่นบอกว่าอยู่
860น่ะเนาะ
ป้าแม่นป้าจุดได้860เพิ่นก็ว่า กูดึงออกเพราะนั้นถึงเวลาปกติถูกมึงนั่นเป็น861เพิ่นว่า
โอ้แต่เสียดายเนาะ
เอาคือมาเอาออกคือมาเอาออกป้าก็ว่าเอาออกตัวมันถึงเวลาเพิ่นว่าจั่งซี้ <laughs> ป้าก็โอ๊ยจะมันเสียใจป้าว่า
หรือสิเป็นงวดนี้บ่หรือป้า
ฮะ
หรือสิเป็นงวดนี้บ่
586นี่ล่ะชัวร์
โอ้586 589นี่บ่ป้าน้อย
จ้า
จังซี่บ่
จ้า
แปด
8แต่ว่าตามจริงได้
865
865ครับผมตามจริงได้ 865เนาะครับท่านผู้ชมเนาะงวดแรกนั้นได้เป็น086ครับ865ครับ086งวดแรกแต่ว่าเพิ่นมาจุดเมื่อคืนนี่ป้าแมวมาจุดเมื่อคืนแล้วก็นอนฝันเพิ่นว่าเลข086นี่บ่มันสิอั้นบ่เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้เป็น085โอ้เอาบ่แม่นบ่ 085โอ้ยพอเที่ยวก็บอกพี่เรื่อย
จ้า แม่น 8
เรื่องว่าผี
865 865
586
เออ865
เอาจำได้ละเป็น865ครับผมหรือว่า895เนาะป้าแมวเนาะ
จ้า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 สิพริก
6 กับ9ตัวเดียวกัน
แม่นมันก็เป็นแบบนั้นล่ะป่าวะ
อย่าลืม
โอ้คุณยาย 270เพิ่นว่าตัวนี้บ่895นี่บ่
ลอง
เออ 8 6 8 9
เพิ่นว่า โอ้
เออ
คุณยาย 270เพิ่นสิมัก
6 เป็น 9
895วันซะ
แม่นยังจะเว้าไปเป็นคนละอย่างเลย
เพราะว่ามันได้เพราะว่าป้าจุดได้เป็น865แต่ว่าก็มันกระว่างเนาะป้าเนาะเหตุหัวก็เลขเก้านี่มันตัวเดียวกันเนาะ
แม่น จ้า จ้าจ้าจ้า
ก็จะเป็น 865ก็ได้หรือว่า895จังซี่ก็ได้เนาะ
แม่น แม่น
อ๋อเพิ่นมาเท่านั้นบ่ป้าเพิ่นบ่ได้เว้าอีหยังนำอีกบ่
แม่นจ้ะ บ่เพิ่นบ่มักเว้าหลาย
เพิ่นโอ้เพิ่นบ่มักเว้าหลาย
แม่นมากสุดนั้นเพิ่นก็เว้าแค่นี้ล่ะเพิ่นก็เว้าแบบคือป่าว่า
เอาครับครับขอบคุณ
บ่ดึงออกเลขหนึ่งนั่นดึงออกเอาเลขศูนย์ไปแทน มันบ่ถึงเวลาวางสิ
อ๋อ มันจะเป็นงวดนี่แล้วเนาะป้าเนาะ
อ่า แม่นก็ไข่แหน่ป่าว่า
<laughs> คร
เอั
บผม้ครับผมขอบคุณหลายๆป้าขอบคุณหลายๆที่ให้แนวทางเนาะ
ย ค่ะ ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมท่านผู้ชม นี่ตัวเลขที่ป้าแมวจุดได้เมื่อคืนนี่ครับมันจะเป็นตัวนี้ท่านผู้ชมเห็นกันบ่ มันจะเหลื่อมบ่ครับ นี่เนาะ865แต่ว่าคุณยาย280ก็ว่าเลข6กับเลข9เป็นตัวเดียวกันระวังเด้อครับบ่แม่น865ก็จะเป็น895จังซี่นะครับท่านผู้ชมเนาะ865 895แต่ว่าจุดงวดแรกนะได้086อีหลีครับท่านผู้ชม จุดงวดแรกมันจะได้อยู่086ที่นาคน้อยเพิ่นมาอัญเชิญปู่ศรีสุโธขึ้นศาลเป็นงวดแรกเลยครับท่านผู้ชมเป็นรอบแรกเป็นรอบแรกรอบแรกของงวดวันที่1สิงหาคมนี่แหละครับ แต่ว่าป้าแมวเพิ่นกับบ่ทันได้ มั่นใจเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นก็เลยไปจุดอีกเมื่อคืนนี่ก่อนหวยจะออกว่ามันจะเป็นตัวเก่าบ่หรือมันจะเปลี่ยนแปลงแต่ว่าก็เปลี่ยนแปลงนิดเดียวนะครับท่านผู้ชมแค่เลข5กับเลข0เนาะเอาท่านใดจะมากเป็น086หรือว่า865หรือ895ก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับให้เบิ่งอย่างมีสติเด้อครับความฝันก็คือความฝันแต่ว่าความฝันบางครั้งมันก็เป็นจริงจังซี่นะครับท่านผู้ชมก็อยากมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะได้ฮู้ได้เห็นนำกันเพราะว่า ครั้งหนึ่งเพิ่นเคยจุดแล้วมันได้เป็น 860 หวยออก 861 เฉียดแต้มเดียวครับ 3 ตัวเฉียดแต้มเดียวพอเที่ยงถึงว่าอยากไปติดตามมาว่าฝากท่านผู้ชมลองเบิ่งอีกจักงวดหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะมันก็บ่แน่ได้ครับ เพื่อว่าตัวเลขที่ 865หรือว่า 895 นี่อาจจะเป็นตัวเลขที่ท่านผู้ชมคิดไว้มีไว้อยู่ในใจแล้วก็เป็นไปได้เนาะ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งครับพิจารณาเบิ่งพอเที่ยงก็ให้แค่เป็นแนวทางครับผมเนาะเป็นแนวทางของงวดวันที่ 1 สิงหาคมพ.ศ. 2564หรือว่าแนวทางของฉลากกินแบ่งของรัฐบาลครับผม เนาะ เป็นแนวทางของฉลากกินแบ่งของรัฐบาล แต่ว่าท่านผู้ชมจะเอาไปเห็นแนวใดพอเที่ยงก็บ่สามารถที่จะ ก้าวล่วง หรือว่าล่วงเกินในความคิดของแต่ละท่านใดเนาะฉะนั้นแล้วก็ให้ทุกท่านใช้ดุลพินิจพิจารณาเอาเองครับผม งวดก่อนได้ 086 งวดนี้ป้าแมวรอบแรกไหมโอ้ยบอกผิดอยู่เลยเนาะรอบแรกได้ 086หนักน้อยมาจุดหลันเชิญพ่อปู่ศรีสุโธขึ้นศาล แต่รอบนี้คือป้าแมวมาจุดซ้ำอีกเป็นเมื่อคืนนี่ครับก็คือของเย็นเมื่อวานนี่ ได้865 865เอาสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับขอให้ทุกท่านมีเงินใส่กันสุผู้สุคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับมื้อแลงอาจจะเป็นไลฟ์สดครับอาจจะไลฟ์สดเป็นตอนเย็นประมาณสัก2 ทุ่มเนาะ2 ทุ่มครับ แต่ว่าวันที่ 1บ่มั่นใจคือกันว่าจะไลฟ์สดหรือบ่เพราะว่ายังคุณยาย270นี่เพิ่นก็บ่สบายครับผมบ่สบายเพิ่นก็บ่ค่อยฝันอยู่แล้ว ครับผมคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับให้มันหมานกันสุผู้สุคนเด้อครับงวดของวันที่ 1 สิงหาคมพ.ศ. 2564พอเที่ยงก็หวังว่าทุกท่าน ทุกคน มื้ออื่น4 โมงเย็นหวังว่าทุกท่านจะได้เฮกันสุผู้สุคนเนาะครับเนาะไปละครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ